อร่อยติดใจ กับผัดไทยท่ายางจ้า อร่อยมาก สวัสดีครับกายพาชิมวันนี้เราจะพาทุกคนมาที่ จังหวัดเพชรบุรีนะครับเราจะพามาที่อำเภอท่ายางนะครับเราจะพามากินผัดไทยเจ้าดังเจ้าหนึ่งซึ่งอยู่ที่อำเภอท่ายางนะครับก็คือเขาเรียกผัดไทยท่ายางนะฮะเป็นเจ้าเก่าแก่เลยที่แบบว่าสืบทอดมาหลายช่วงอายุนะครับที่เขาบอกว่าเป็นผัดไทยที่มีอายุมากว่า100 ปีนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ารสชาติของผัดไทยจะอร่อยแค่ไหนแล้วก็จะแบบว่าสมคำล่ำลือไหมนะครับไปเลยจ้ะ ของเรามาแล้วหรือยัง เย้เย้ผัดไทยเรามาแล้วนี่ แล้วเราก็ได้แล้วนะจ๊ะกับ ผัดไทยท่ายางผัดไทยกุ้งสดท่ายาง เห็นไหม สีดูแบบว่า แบบบ้านๆนะฮะโอเคอยู่ น่าสนใจ เรามาเริ่มกินกันเลยก็แล้วกันเนาะ ชิมกันดู นะฮะว่าจะอร่อยแค่ไหน อันดับแรกเราก็ต้องแบบว่า บีบมะนาวกินนิดนึงบีบมะนาวนะฮะ นี่แต่ไม่ต้องบีบมากนะเดี๋ยวจะไม่ได้รสชาติของผัดไทย นะฮะ ชิม อร่อย <laughs> ไม่ได้กิน หอมกระทะหอมกลิ่นถ่านน่ะ ก็อร่อย เส้นเหนียว แบบว่า อร่อยติดใจ กับผัดไทยท่ายางจ้า อร่อยมาก กินก่อนนะจ๊ะ
เฮเวนกูซีก็ให้นะแต่ จริงๆเขาก็มีผัดไทยด้วย
นอกจากผัดไทยท่ายางแล้วนะครับบริเวณใกล้เคียงนี้ก็ยังจะมีร้านของกินอีกเยอะแยะเลยนะครับก็อย่างเช่นทองม้วนนะฮะ ทองม้วนธัญพรนะครับนี่ด้านหลังนี่เลย นี่ธัญพร เนี่ยร้านนี้นะฮะ แล้วก็ยังมีร้านขนมหวาน ชื่อร้านแอนนะครับนี่ซึ่งอยู่ตรงนี้เลยด้านหลัง นี่ เยอะเลย นะฮะ เวลามาเที่ยวท่ายางก็มี แหล่งกินแหล่งเที่ยวเยอะเลยนะครับสามารถมาได้ นะฮะ เป็นยังไงบ้างครับอร่อยมากแล้วก็ร้านของผัดไทยท่ายางนะครับก็จะเป็นลักษณะของการผัดไทยที่เป็นแบบบ้านๆนะครับก็คือจะเป็นลักษณะแบบหอมกระทะหอมกลิ่นกระทะแล้วก็ถ้ามานะครับก็คือเขาจะเปิด9 โมงถึง4 โมงเย็นนะครับหยุดวันพุธนะครับแล้วก็ มากันได้นะครับแต่แนะนำว่าพยายามอย่ามาตอนเที่ยงน่าจะมีคนมาเยอะมากนะครับแล้วก็อย่างเช่นวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามาก็มาเช้านิดนึงแล้วกันนะครับก็จะได้แบบว่า ไม่ต้องมาแย่งกันหรือต่อคิวกันมากมายนะครับยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ไปแล้วครับสวัสดีครับ